ผมอธิพงษ์มอเตอร์นะครับ อธิพงษ์นะครับ เอ่อเป็นผู้ผลิตรถรายแรกของเมืองไทยเลยครับ เป็นผู้คิดค้นสามล้อเครื่อง เอ่อบรรทุกนะครับ เพื่อใช้ประโยชน์สาธารณประโยชน์นะครับ ท่านจะไปใช้ เอ่อในงานส่วนตัว เอ่อที่ไหนก็ได้นะครับ ฉะนั้นเป็นสิ่งที่ดีมากครับ ถ้าเราใช้รถสามล้อจะประหยัดนะครับ ทำให้ท่านค้าขายได้ร่ำรวย เพราะว่าเราประหยัดค่าใช้จ่าย เมื่อเราประหยัดค่าใช้จ่าย เราก็มีกำไรมากขึ้น ฉะนั้นวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำรถ สามล้อเครื่องคันนี้นะครับ เป็นมือสอง เออสภาพดี เพราะว่าเราเราเรานำมา มาแต่งใหม่นะครับ เครื่องเครื่องอะไรฟิตใหม่หมดนะครับ ฟิตใหม่หมด แล้วก็สภาพนี่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าสามารถ สามารถพิสูจน์ได้นะครับ เพราะว่าเราก็รับประกันให้ด้วยนะ ถึงแม้มือสองก็ยังรับประกันให้ ฉะนั้น ฉะนั้น ให้ท่านมั่นใจได้นะครับ เอ่อรถคันนี้นะครับ เอ่อเหมือนกันกับรุ่นนาคีนะครับ รุ่นนาคีเป็นร้อยยี่สิบห้าซีซี เดินหน้าสี่เกียร์ และมีถอยหลังหนึ่งเกียร์นะครับ เอ่อราคาไม่แพงครับ สี่หมื่นสี่เท่านั้นเองนะครับ เออจะเป็นสดเท่านั้นหรือว่าจะผ่อนก็ต้องมาคุยกันดู <laughs> นะครับ ฉะนั้น เอ่อท่านได้รถคันนี้ไปใช้นะครับ เรารับประกันได้ว่า ท่านจะได้มีผลกำไรดี รับรองรวย รวยแน่ๆนะครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันถูกๆฉะนั้น ไม่ว่าจะไปขนน้ำขนอะไรขนสิ่งสารพัดอย่าง ก็ใช้ได้ดีนะครับ โอเค ติดเครื่องได้นะครับ วิ่งให้ดูเลย นั่นเห็นไหม อ่าค่อยๆไป ครับ ตอนนี้นะครับ ผมลดให้พิเศษนะครับ เหลือสามหมื่นห้านะครับสามหมื่นห้าหาซื้อไม่ได้หรอกที่ไหน ในสภาพนี้นะครับ เป็นสภาพที่ดี เช็คโอเคเลยครับนะครับ สภาพที่เรียบร้อย โอ้ถูกมากราคาใหม่ๆหกหมื่นห้านะครับ ฉะนั้นเราคุณซื้อได้แค่ครึ่งราคานะ ฉะนั้น เออโทรมาเลยครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ สี่ สอง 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 เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ติดต่อคุณอ้อยได้นะครับ โทร สี่ สอง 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 เจ็ด ศูนย์ เจ็ด อธิพงษ์มอเตอร์นะครับ อธิพงษ์มอเตอร์ รับประกันให้นะครับ เอาคันนี้
สกายแบบก็มาส่งแล้ว
เออ